วันนี้ก็ถือว่าพอใจกับ
พอใจไหม
record ตัวเองมากครับ เพราะว่าผมก็ได้ปลดล็อกความกดดันที่เคยกระตุกตอนซีเกมรอบที่แล้วก็ รักษากล้ามเนื้ออาการบาดเจ็บก็มาลงรายการนี้ถือว่าโอเคกับเวลาของตัวเองมากๆครับใช่ครับ
แล้วเห็นบอกว่าเมื่อกี้มีผ่อนก่อนเข้าเส้นด้วยมันเป็นยังไง เราอธิบายให้ฟังหน่อย
ก็เพื่อเมื่อกี้ผมอาจจะออกบล็อกช้านิดหน่อยครับ
อ่า
เลยอัดสู้เขากลางๆแบบไปๆหน่อยก็ผ่อนมาถ้ารู้สึกว่าแบบมันเอาสี่คนแล้วก็เราก็
อ่า
แบบว่าตี1-4แล้วก็เลยผ่อนมาเก็บแรงไว้แข่งพรุ่งนี้
รอบต่อไปครับเป็นรอบรองชนะเลิศ มองว่ายังไงบ้างในวันพรุ่งนี้วางแผนยังไง
พรุ่งนี้ก็จะ วันนี้อาจจะ กลับไปทำการบ้านนิดหน่อยเรื่องการออกบล็อกครับแต่ว่าไม่คิดมากไม่อยากกดดันตัวเองครับเพราะว่าเดี๋ยวจะวิ่งแบบไม่ใช่ feel ของตัวเองอะไรเงี้ยเราจะทำให้เต็มที่สุดที่ทำได้ครับ
สุดท้ายแล้วครับฝากบอกแฟนๆที่เป็นห่วงหน่อยวันนี้สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์แบบมาก
ก็ ฝากขอบคุณแฟนกีฬาไทยทุกคนที่คอยเชียร์ในวันนี้ครับก็อยากให้ทุกคนเชียร์ในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าวันนี้ก็มีแข่งอีกในรอบรองแล้วก็รอบชิงชนะเลิศก็อยากจะฝากให้แฟนกีฬาไทยติดตามมาเยอะๆครับผม
ช่วงท้ายนี่ผ่อน